สวัสดีจ้ะทุกคน เข้าป่าไปด้วยกัน ไปซื้อปลาแวะมาดูขอนเห็ดทางผ่าน ดูจ้า ในตะกร้าได้มาแล้ว ครึ่งตะกร้าจ้ะ ขอนนี้เป็นขอนที่สองจ้า ดู มีแต่งามๆ เต็มขอนเลยจ้ะ ยาวไป ตรงนู้น ตรงนู้นมีตุมๆ เห็นไหมคะ ขาวๆ นะคะ ตุมๆ จ้ะ เต็มเลย เอาจัดการไม่พูดมาก เก็บจ้า เก็บจ้า เห็ดที่ป่าที่หมู่บ้านที่คนเข้าป่าไปด้วยกันอยู่เนี่ยจ้ะ เขาได้เก็บเห็ด เห็ดผึ้งหวานกันแล้ว แต่ที่นี่ยังไม่เกิดเลยจ้ะ เกิดแต่เห็ดอันนี้แหละจ้ะ ไม่ได้ใส่ถุงมือนะจ๊ะ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยจ้ะ ตั้งใจแวะเข้ามาดูเฉยๆ เต็ม เอาไปทำน้ำพริก ได้กิน ได้กิน ยาม นี่จ้ะ นี่จ้ะ ได้กินยาม เห็ดไม่มีจ้ะ กำลังอ่อนๆ เลย เหมือนดอกไม้เลยจ้ะเนี่ยจ้ะ เหมือนดอกไม้เลยขึ้น เหมือนดอกไม้เลย โอ้ย โอ้โห จะเต็มตะกร้าละ นี่ขอนที่สามนี่ขอนใหญ่กว่านี้จ้ะ คงจะอลังการนี่ค่ะ โอ้โห คนเข้าป่าไปด้วยกันมาถูกเวลามากเลยจ้ะ เสียงดังหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่ามันผ่าน มันอยู่ใกล้กับ มันติดกับถนนเลยจ้ะ โอ้ เต็มตะกร้าแล้วทุกคน เอาไงเนี่ย เอาไง ถ้าขอนที่สามมี คนเข้าป่าต้องกลับไปบ้านก่อนแล้วค่อยกลับมาเอาจ้ะ ทำน้ำพริกเห็ดอร่อยนะจ๊ะ เอาไปให้พี่ๆ ที่โรงงานชิม เขาบอกว่าอร่อย ก็คนเข้าป่าก็จะทำน้ำพริกเห็ดไว้ ใครสนใจเห็ดนางรม มาบ้านคนเข้าป่าได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเอาตุมๆ กันจ้ะ ภาพไวขออภัยนะคะ ทำให้ตาลายตามัวจ้ะ ขออภัยทุกๆ คนไว้ ณ ที่นี้ด้วยจ้ะ นี่เราจะมาเก็บตุมๆ กันจ้ะ ตุมๆ นี่จ้ะ ตุมๆ ไม่มีมีด ไม่รู้ว่าจะเก็บได้หรือเปล่า แต่ก็จะลอง ตุมนิดๆ หน่อยก็เอาไปจ้ะ คนเข้าป่าชอบกินตุมๆ อย่างนี้ อย่างนี้ก็เอาไปนะ เนี่ยจ้ะ โอ้โห โอ้ย ขอโทษนะจ๊ะ ภาพมันไม่ได้อยู่กับที่เก็บเห็ด ตูมอย่างเงี้ยจ้ะก็เอา ตูมน้อยๆ เอาจ้ะ เอาไม่ปล่อยจ้ะ โอ้ย เดี๋ยวไปดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้หนามแบล็คเบอร์รี่อะจ้ะ บอมแบน ที่ภาษาเยอรมันเรียกบอมแบน โอ้ อยู่ในหนามบอมแบน เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนจ้ะ ว่ามีเปล่า ถ้ามีก็ ไม่มี ไม่มีเราก็ไปเก็บฝั่งนู้นจ้ะ อีกฝั่งหนึ่ง โอเค อีกฝั่งแล้วก็จะไปดูอีกขอนหนึ่งว่ามีหรือเปล่า โอเคจ้ะ ไงก็ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ช่องคนเข้าป่าไปด้วยกัน ก็ยังไม่มีประสบการณ์ในทำอะไรเลยจ้ะ ทดลองทำเป็นงานอดิเรกจ้ะ เพราะว่าชอบเข้าป่า ก็เลยแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ ให้ทุกคนได้ดูว่าเข้าป่าไปได้เห็ดอะไรมามั่ง เข้าป่าไปด้วยกันชอบกินชอบเก็บจ้ะ ชอบแจกด้วยจ้ะ ใครอยากได้บอกคนเข้าป่าไปด้วยกัน ถ้าคนเข้าป่าได้เห็ดอะไรมา ก็จะเอาไปแบ่งคนที่เขาชอบกินเห็ดแต่เก็บไม่เป็นนะจ๊ะ แต่ว่าก็ไม่ทุกคนนะจ๊ะ ที่ถาม โอ้ย หนามดู โอ้ย โดนมือละ โดนมือละหนาม โอ้ย ขอโทษขออภัยมากเลยจ้ะ เสียงดังไปหน่อยมันอยู่ติดกับถนน ไม่ได้เอาไมโครโฟนมาจ้ะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะมา แต่แวะมาดู มันก็อลังการให้คนเข้าป่าไปด้วยกันได้มาเก็บก็โอเคอยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจ้าที่เจ้าทาง ที่ลูกได้เก็บได้อยู่ได้กิน โอเค ตามไปดูขอนที่สามกันจ้า จ้า ยังไงก็ภาพไม่ดีภาพไม่นิ่งทำให้ตาเวียนหัวตาลายก็ขออภัย แล้วก็ติชมมาได้นะจ๊ะ เพื่อที่คนเข้าป่าไปด้วยกันจะได้ปรับปรุงให้ดีกว่าเก่าอะจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ เห็ดเราเต็มตะกร้าแล้วจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้ะ สวัสดีจ้ะ